วันนี้เรียกว่าแบบมาเดินเรามาเดิน survey ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมากับโบหรือยังไงคะ
วันนั้น
<laughs> หรือเปล่า
เข้าเรื่อง
เข้าเรื่องเลยวะ
เออ
เอาเรื่องนะเราอ่ะ
เออเขาฟังอยู่อ่ะ
เออเข้าเรื่องแบบว่า
ครับผมบรรยากาศดีมากๆครับที่นี่
เป็นไงบ้างเลยกับโบ
เออ
ครับ
อัปเดตกันหน่อย
อัปเดตให้ฟังหน่อยค่ะ
ก
พัฒนาเป็นยังไงบ้างเพราะต่างคนต่างเปิดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
็ เปิดอะไร
เปิดใจ
อ๋อเปิดใจใช่ครับก็เรื่อยๆครับผมก็ เราเพิ่งผ่านไปไม่นานเนอะจากสัมภาษณ์เขาไปแล้วก
10 กว่าวันแล้ว
็มี 10 กว่าวันเองเหรอ
ใช่มาแล้วมากแล้ว
อ่า
ไม่เกินนั้นมั้งเกือบเดือนแล้วมั้ง
เกิน เออเออเออ
เดือนแล้วไปเดือนแล้วนะ
ครับผมก็ ยังถือว่าเป็นช่วงแรกอยู่นะฮะก็ยังคุยกันไปเรื่อยๆนัดเจอกันบ้างกินข้าวดูหนังอะไรตามประสาคน
แต่
เจอกันบ่อยไหมคะ
เพิ่งคุยกันนะครับผม
ก็เหมือนพอว่างก็เจอกันบ่อยเหมือนที่ต่างคนต่างลงรูป
คือน้องไม่ค่อยว่างหรอกแต่เล็กอะ ว่าง
<laughs> ยังไงเป็นเราทำตัวให้ไปเจอเขาให้ได้อย่างนี้เหรอ
เออ
คือมันก็เป็นธรรมดาไหมคนที่แบบเพิ่งเริ่มคุยกันอะไรเงี้ยเราก็อยากจะแบบไปเจอจะได้แบบเพราะเราเรียนรู้กันทางโทรศัพท์อย่างเดียวไม่ได้ไง
อยากเจอ
เออ
เราก็ต้องเจอเพื่อเรียนรู้กันบ่อยๆครับผม
แล้วเป็นยังไงบ้างคะเรียนรู้ถึงไหนแล้ว
<coughs> ก็ ถึงบทที่
มันยังไง
ยังไม่รู้ว่าถึงไหนอะครับผมแต่ว่า ก็เป็น มันก็เป็นช่วงที่มีความสุขอยู่มันก็เป็น
มันมีอะไรที่ต้องปรับจูนกันบ้างไหมเล็กมันเพราะว่าความสัมพันธ์ของคนคนสองคนเนี่ย
เรียกว่าเรื่องความสัมพันธ์อย่างที่พี่หนุ่มบอกมันคือมันต้องมีการปรับจูนอะไรอยู่แล้วแหละแต่ว่าณตอนนี้ก็คือเรียนรู้ว่าอีกฝ่ายเป็นยังไงก่อนดีกว่ามันเรียกว่ามันต้องแบบเรียนรู้ก่อนว่าเธอเป็นยังไงฉันเป็นยังไงอะไรต้องปรับจูนกันอันนั้นเดี๋ยวมันเป็นเรื่อง ในอนาคตของความสัมพันธ์แต่ว่ามันต้องมีจุดนั้นอยู่แล้วแหละแต่ว่าแค่จุดนี้ก็ค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆไป
อืม
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ก็
ถือว่าเป็น
กันครับผม
คือเรียกแฟนยัง
เรียกแฟนได้หรือยังคะ
ณตอนนี้ ที่ครั้งก่อนบอกว่าตามจีบอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
น้อง
<laughs> แล้วตอนนี้คือ
ก็
ครั้งนี้ต้องมีสถานะใหม่แล้วล่ะอ่ะ
ยังไงคะ
คือ ยังฮะ
อ่า
เออ
ก็ พี่ๆก็ใจเย็นหน่อย เนาะเดี๋ยวก็ใจเย็นๆครับทุกคนแต่ไม่ต้องห่วงว่าก็คือเราจริงจังกับความสัมพันธ์นี้แน่นอน
แต่เรียกว่าเป็นช่วงจีบติดแล้วแหละเรียบร้อย
ไม่รู้ต้องถามน้อง
เอ้ย
แต่เหมือนเขาก็ห่วงเรานะกับรูปที่แบบออกกำลังกายเขาก็มาเม้นแบบโว้ยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เออ เออ
โวยนั่นคือแบบ
สไตล์เขา
โวยแบบโวยลงทำไมอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
เออก็อยากให้เราหรือเปล่าแบบห่วงอ่ะ
มันก็ห่วงเปล่า
ไม่หรอกเล็กว่า
งง
เล็กรู้จักน้องเนี่ยเล็กน้องไม่น่าใช่ความหมายนั้น
เออ
น่าเป็นแบบโว้ย
เออ
อะไรเงี้ย
เออ
แบบอวดจังเลยอะไรเงี้ยอะไรประมาณนั้นมากกว่า
เซลล์อะเนาะ
คือถ้าเป็นแฟนกันเดี๋ยวอาจจะต้องมีแบบ moment ที่ตกลงกัน
เรากับแฟนเป็นไงเรากับแฟนเป็นไง
จริงจังกว่านี้ใช่ไหม <laughs> พี่ถามเล็กพี่ถามเล็กเล็กต้า
เรากับแฟนเป็นไง
เออเออ
ไม่
limit เราจะมี limit มากขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยในอนาคต
limit ในเรื่องของอะไรครับสวัสดีครับ
เรื่อง
ในความ
การลงภาพอะไรอย่างเงี้ย
กันและกันอะไรอย่างเงี้ย
ในความกันและกันคืออะไรอะฮะ
limit
คือเราก็
น่าจะ
อย่างที่เล็กบอกตั้งแต่คราวที่แล้วครับผมว่าเล็กเองไม่อยากให้ ไม่อยากให้โฟกัสเรื่องความรักของน้องมากคือของเล็กอะไรก็ได้แต่ว่าคือไม่อยากให้โฟกัสในเรื่องของ ความรักของน้องมากตอนนี้งานน้องเยอะแล้ว ก็การโฟกัสเรื่องของเราอะฮะมันเล็กว่ามันหนึ่งคือมันก็กดดันพวกเราด้วยแหละมันมีเกิดความคาดหวัง เกิดขึ้นเนาะเราก็ไม่อยากให้ใครมาแบบ มองเรา คาดหวังกับพวกเราหรือว่า อะไรอะไรแบบเนี้ยซึ่งก็เลยอยากให้แบบ โฟกัสที่งานน้องก่อนดีกว่าบอกไปตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วฮะก็ พวกเราเองก็ จริงจังไหมกับความสัมพันธ์นี้จริงจังแหละแต่ว่าก็อยากให้ค่อยๆไปกันครับทุกๆคน
อันนี้เหมือนเราค่อนข้างห่วงน้องแบบไม่ได้โดนใบสั่งอะไรมาแต่ว่าเรา ห่วงน้องด้วยสภาพเออ
ไม่มีใครสั่งอะไรผมได้หรอกครับ ครับผม
ยังไงใจสั่งอย่างเดียวใจสั่ง
ใช่ใจสั่งอย่างเดียวว้าย
เพราะเรารู้สึกว่า
แต่นั่นแหละครับก็อยากให้โฟกัสที่งานน้องก่อนเดี๋ยวของพวกเราเนี่ยมันมีอะไรที่มัน เพิ่มขึ้นหรือพัฒนาไปเดี๋ยว เราก็บอกอยู่แล้วเล็กว่าเล็กทั้งตัวเล็กและตัวน้องอ่ะเป็นคน ไม่ได้มีความลับอะไรกับพี่ๆไม่ได้มีความลับอะไรกับสังคมอยู่แล้ว
แต่ทุกวันนี้ใช้ status ว่าอะไร
status happy
อ่า
มากขึ้นครับผม
อ่าก็คือ
จริงๆทุกวันนี้ไปไหนมาไหนต้องบอกรายงานอะไรอย่างนี้เขาไหมครับ
รายงานใครครับ
ต้องแบบว่าต้องไลน์บอกหรือว่ามีไหมคุย
คุยกันมาคุยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
อยากรู้จังเลยเนี่ย ก็เรียกว่าคุยกันเรื่อยๆแล้วกันคือชีวิตประจำวันเราก็อัปเดตกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็แบบ จะได้รู้ว่าเขาว่างเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
เรื่อยๆในทุกวันไหม
ก็คุยทุกวันสิ
เออ
คุยกับแฟนไม่คุยกันทุกวันเหรอ
ไม่มี
คุยกับผู้ชายอ่ะ
ไม่เอา
ไม่ใช
ยังไง่เอายังไงยังไง
หมายถึงเราเวลาเราคุยกับแฟนเวลาเรามีสามี เวลาเรามีคนจีบอะไรเงี้ยเราไม่คุยกันทุกวันหรอ
เรียกว่าต้องบอกฝันดีทุกวันไหมครับ
อะไรนะครับ
ต้องบอกฝันดีกันทุกวันในทุกวัน
ไหน ได้นะ
เอาก็คุยในทุกวันครับผม
แต่เมื่อกี้
เนี่ยเอาไปเขียนแน่เลยอ่ะโอ้
ไม่เล็ก
คือมันยังไม่ใช่
เมื่อกี้นี้โป๊ะนะเมื่อกี้นี้โป๊ะนะ
แต่ว่า หมายถึงแบบ เรายกตัวอย่างไง
แบบ
เดี๋ยวเป็นระบอกเดี๋ยวเป็นระบอก
ไม่ทันแล้ว
อ่า
แต่เมื่อกี้ได้พาดหัวแล้วนะ
เล็กเหมือนเล็กจะกังวลเป็นห่วงผลกระทบจากความสัมพันธ์เนี่ย
เหมือนน้องเจอดราม่าเยอะหรือยังไงคะ
ไปสู่ตัวน้องมากพอสมควร
คือเล็กแค่รู้สึกว่าตัวเล็กเองนะเล็กรู้สึกว่า เราในอาชีพนักแสดงอ่ะถ้าเกิดว่ามันมีข่าวเรื่องอื่นๆที่แม้ว่าจะไม่ได้เกี่ยวกับการแสดงหรือไม่ได้เกี่ยวกับงานของเราก็ตามอ่ะแต่ว่า เรื่องส่วนตัวของเราอ่ะมันมีผลต่องานของเรา เพราะฉะนั้น เล็กก็อยากให้โฟกัสที่งานน้องก่อนไอ้เรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ปิด แต่ว่าก็ไม่อยากให้สังคมคาดหวังหรือว่าสังคมหรือว่าคนพอ คนมองเข้ามาใน สมมุตินี่เราสองคนใช่ไหมคนมองเข้ามาที่เราสองคนเยอะๆมันจะเกิดความกดดันของเราเกิดขึ้นเราก็เอ๊ะเพราะว่าเราทั้งคู่ก็ ไม่อยากให้ใครต้องผิดหวัง
อืม
ครับผมเพราะฉะนั้น ก็เลยอยากจะขอให้ค่อยๆครับผมมันก็เป็นความสัมพันธ์ ชายหญิงเหมือนกับของทุกๆคนแหละก็อยากให้ค่อยๆกันใจเย็นๆครับผมคือเราเชื่อว่ามันคนที่เสพข่าวมีทั้งคนที่แบบอุ๊ยชอบจังเลยมีทั้งคนที่แบบอาจจะไม่ชอบมีทั้งคนที่แบบเฉยๆไม่ได้สนใจแต่ว่าก็อยากจะให้ ค่อยๆกันครับผมคือพวกเราเองก็ค่อยๆอย่างที่บอกตั้งแต่คราวที่แล้วฮะ
เล็กกังวลไหมเวลาไปไหนมาไหนกับน้องเวลาไปเจอคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
เกรงไหมแบบ
ไม่เลยครับผม
ดูเราจะกดดันอืม
คนจับตาอะไรอย่างเงี้ย
คือแอบถ่ายก็แอบเลยครับเรียกก็ได้
ถ่ายย้อน
คือเราเองก็ไปไหนเราเองก็เดินห้างเราเองก็ไม่ได้มีอะไรปิดบังกันอยู่แล้วก็อย่างที่บอกว่า เราเป็นนักแสดงเป็นดาราก็จริงแต่ว่าเราก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเราก็อยากจะมีความสุขในฐานะ คนคนหนึ่งอ่ะ
อเล็กเขินหรือเปล่าคะหูแดงแดงมาก
แมสลัดอีกแล้ว
เออแล้วแก๊งเพื่อนๆเป็นไงบ้างแข่งกันเปิดตัวสุดฤทธิ์เลยอะไรเงี้ย
ไม่ได้แข่งหรอกครับผม
มีแซวมีอะไรอย่างเงี้ยไหม
อย่างที่บอกว่ามันถึงวัยแล้วอย่างพี่บอยเนี่ย พี่บอยเท่าไหร่แล้วนะ
พี่บอยเออ
37 อุ้ยเดี๋ยวเราก็37ไม่หรอกครับมันก็คงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะพอเหมาะพอดีอะไรอย่างงี้แบบบังเอิญพร้อมๆกันมีแบบ มีคนคุยพร้อมๆกันอะไรอย่างงี้ครับผม ฮะค่อยๆครับผม
อย่างชวนไปเดทไปอะไรเงี้ยค่ะน้องบอกว่าเราชอบชวนกินจนแบบน้ำหนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ยังไงคะ
คือ <laughs> อ๋อน้องบอกงั้นเหรอ
เออ ชวนกินจริงใช่ไหมคะ
ก็ชวนกินครับผมคือ
เออ
เอามัน <coughs> คนคุยกันคนจีบกันเว
คนจีบกัน
ลากินข้าวการไปกินข้าวอ่ะมันคือความช่วงเวลาแห่งความสุขไงมันได้นั่งกินข้าวได้นั่งคุยกันอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ แล้วก็ เวลาไปกินเล็กกับน้องก็ไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่ครับ
กินอย่างเดียว
อ่ะกิน
กิน
เหรอ
อย่างเดียวต่างคนต่าง
อย่างเดียว ไม่แต่ว่า ก็ มีคนบอกหลายคนแล้วครับว่าแบบอวบขึ้นทั้งคู่อะไรเงี้ยแบบมีแก้มอะไรเงี้ยเล็กเองก็พยายามลดอยู่แล้วก็ว่างๆก็พาน้องไปออกกำลังกายบ้างเหมือนกัน
ปีใหม่นี้มี plan ไปเที่ยวไหนกันไหมฮะ
ปีใหม่ไม่มีเลยครับผม
มีของขวัญให้กันไหมคะ
ยังไม่ได้คิดเลยฮะ
เออ
ถ้าเกิดเตรียมอ่ะตรงนี้ฉันก็โป๊ะแล้วล่ะ
เมื่อกี้นี้เธอก็โป๊ะไปหลายเรื่องอยู่นะ
เล็กไม่ได้ชวนน้องน้องไม่ได้ชวนกันเลยเล็กไม่ได้ชวนน้องหรือว่าเออไปปีใหม่นี้ไปพักผ่อนไป
เขาดาว
ก็
เขาดาวด้วยกัน
ที่ไหนกัน
เดี๋ยวค่อยวางแผนกันนะครับผมถามว่าอยากไปไหมก็อยากแหละเดี๋ยวก็รอดูแล้วกันครับ
โอเคนะ
ค่อยๆนะจ๊ะ
เล็กเดี๋ยวก่อนเจอแม่น้องโบบ่อยไหม
ครับผม เมื่อกี้คือยกตัวอย่างนะ
อ่า
เออ
เออกลับมาแก้กลับมาแก้กลับมาแก้
ไม่มีไม่มีใครตัดออก
แก้ก่อนเมื่อกี้คือยกตัวอย่างนะ
อ่า
ยกตัวอย่างว่าแบบเนี่ยเราอ่ะมีแฟนอ่ะเราไม่คุยกับแฟนทุกวันหรอ
ก็คือไลฟ์สดไง มันไม่มีไงก็เลยยกตัวอย่างไม่ได้
ไม่มีไงเลยอ่ะอเล็กอีกนิดนึง
เล็กอะไร
แบบมีผู้ชายที่เราจีบอยู่ไหม
มี
<laughs> เราก็ต้องอยากคุยกับเขาทุกวันถูกไหม
อันนี้เขาไม่คุยเขาสิง
ก็สิงเขาไม่
อ๋อ
เล็ก
คุยกับเขาสิงเลย
เล็กเล็กเล็ก
เล็กเจอแม่น้องโบบ่อยไหมที่ผ่านมา
ครับครับ ก็มีเจอบ้างครับผมมีเจอบ้าง
เป็นไงบ้างตอนเจอกัน
คุณแม่เป็นไงบ้างคะ
ก็สวัสดีครับคุณแม่
เออ
<laughs> ก็คุณแม่น้องก็สบายๆอยู่แล้วครับ
ไม่ดุเนาะ
คือแบบชิวๆ
ไม่ดุ
ไม่แน่ใจ
เออแต่เราก็เข้า
แต่เราไม่ได้ทำอะไรต้องให้โดนดุอยู่แล้วครับผม
เออเรียกว่าเราเข้าไปแบบจริงใจไหม
จริงใจสิครับ
เออ
แต่เราก็เกรงๆอยู่ใช่ไหม
ตอนนี้เก่งตรงเนี้ยแหละ
แต่น้องโบมีโอกาสมาเจอครอบครัวเล็กยัง
มีแล้วครับผม
อ๋อ
พอแล้วเนาะ
เออ
อ่ะโอเคโอเค
โอเค
ค่ะรู้เรื่อง
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยค่ะ
อ่ะพี่หนุ่มเกี่ยว